สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเกษตรศาสตร์นำไทยของเรามาอยู่ที่สถานีวิจัยประมงสมุทรสงครามค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการคัดเลือกปลากระพงขาวด้วยระบบจีโนมค่ะ แต่ว่าเรื่องราวจะน่าสนใจอย่างไรนั้น ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณนฤชน ภัทราปัญญาวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะสอบถามจังเลยค่ะ ว่าทำไมทางสถานีวิจัยถึงเลี้ยงปลากระพงขาวคะมีที่มาอย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าปลากระพงขาวนะคะก็เป็นปลาเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็มีการเลี้ยงอย่างแพร่หลายนะคะสามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่น้ำจืดจนถึงน้ำที่มีความเค็มสูงค่ะ
อืม
โดยทางสถานีวิจัยเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะจึงได้เริ่มโครงการ ปรับปรุงพันธุ์ปลากระพงขาวขึ้นมาค่ะ โดยโครงการนะคะได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี
อืม
2561 นะคะเป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือของสถานีวิจัยประมงสมุทรสงครามนะคะกับ ทีมวิจัยปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมงแล้วก็ ฟาร์มเอกชนในจังหวัดชลบุรีแห่งหนึ่งก็คือปราโมทฟาร์มค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะโดยที่เรามีวัตถุประสงค์จะปรับปรุงพันธุ์ปลากระพงขาวให้มีลักษณะการเจริญเติบโตที่ดีนะคะซึ่งเป็นลักษณะทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะค่ะโดยโครงการนี้นะคะก็มีศาสตราจารย์สุภาวดีพุ่มพวงค่ะ และ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุริยันพันธ์กิจจานุกิจนะคะเป็นที่ปรึกษาด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้ค่ะเริ่มมาตั้งแต่ปี 2561 ค่ะโดยในครั้งนั้นนะคะก็ได้ เปรียบเทียบการเจริญเติบโตของปลากระพงขาว 4 ประชากรค่ะจากจังหวัดชลบุรีนะคะจากจังหวัดฉะเชิงเทรา สมุทรสงครามแล้วก็ชุมพรค่ะ ผลการศึกษาเนี่ยเราเล็งเห็นว่า ปลากระพงขาวสายพันธุ์ ฉะเชิงเทราเนี่ยมีศักยภาพดีนะคะเนื่องจาก มีอัตรารอดและมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีค่ะอีกทั้งยังมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงเราจึงนำเอาประชากรเนี้ยมาเป็นประชากรพื้นฐานในงานปรับปรุงพันธุ์ของเราค่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะปีถัดมาในปี 2562 ค่ะ เราก็ได้เริ่มดำเนินงานนะคะในด้านของการประมาณค่าทางพันธุกรรมนะคะแล้วเพื่อที่จะคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ ด้วย เทคนิคทางจีโนมค่ะ
ปลากระพงขาวที่เนี่ยมีกี่สายพันธุ์
ปัจจุบันมีอยู่1สายพันธุ์ค่ะเราเรียกว่าปลากระพงขาวสายพันธุ์โตเร็ว
อ๋อที่บอกว่าปรับปรุงพันธุ์ด้วย จีโนม
ใช่ค่ะ การปรับปรุงพันธุ์โดยการคัดเลือกด้วยจีโนมนะคะ ก็เป็นการนำเอาข้อมูลของลักษณะปรากฏหรือลักษณะภายนอกที่สัตว์น้ำได้แสดงออกมาให้เราตรวจวัดได้นะคะ อย่างเช่นน้ำหนักลำตัวปลานะคะ หรือว่าความยาวของปลานะคะ เรานำเอาข้อมูลส่วนนี้ค่ะมา วิเคราะห์ด้วยโมเดลทางสถิติ ร่วมกับข้อมูลของ เป็นข้อมูลลักษณะของจีโนมนะคะ โดยวิธีการคัดเลือกจีโนมเนี่ยค่ะเป็นวิธีการที่มีความละเอียดแม่นยำนะคะ แล้วก็มีศักยภาพสูงกว่าการปรับปรุงพันธุ์แบบเดิมนะคะ นอกจากนี้ค่ะไอข้อมูลที่เราได้เนี่ยยังสามารถนำไปประมาณค่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ปรับปรุงพันธุ์ได้นะคะ อย่างเช่นคุณค่าการผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็ยังวิธีการนี้ยังสามารถช่วยให้เรา วัดลักษณะอย่างเช่น น้ำหนักเนื้อแร่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถดำเนินการได้ในขณะที่ปลายังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นในวิธีการนี้มันทำให้เราสามารถคัดเลือกนะคะปลาที่มีลักษณะที่เติบโตที่ดีได้ตั้งแต่ขณะที่ปลาเนี่ยเขา ยังอายุน้อยๆนะคะ
แสดงว่าปลากระพงของที่นี่มีลักษณะพิเศษ
ค่ะ
ลองชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นไหมคะว่าลักษณะพิเศษเป็นยังไง
ลักษณะเด่นของปลากระพงขาวสายพันธุ์โตเร็วค่ะ ก็เป็นปลาที่มีการโตเร็วนะคะ เมื่อเทียบกับปลากระพงสายพันธุ์เดิมที่ไม่ได้ผ่านการปรับปรุงพันธุ์นะคะ แล้วก็เมื่อพิจารณาถึงค่าเฉลี่ย ในการเติบโตเนี่ยของปลากระพงในรุ่นใน generation แรกหรือลูกปลารุ่นแรกเนี่ยเราก็พบว่ามีการโตเร็วกว่าในรุ่นพ่อแม่นะคะ จากการอนุบาลนะคะ ปลากระพงขาวตั้งแต่ระยะแรกฟักจนกระทั่งถึงปลากระพง ลูกปลากระพงขนาด 4 นิ้วอะค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยฟาร์มอาจจะใช้เวลาประมาณ 4 เดือนนะคะ แต่ว่าในปลากระพงขาว สายพันธุ์โตเร็วของเราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเติบโตเป็นจนมีขนาด 4 นิ้วได้เนี่ย โดยใช้ระยะเวลาเพียง 90 วันหรือประมาณ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ มีค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเนี่ยสูงกว่าถึง 25% หมายความว่าถ้าเกษตรกรนำไปเลี้ยงเนี่ยค่ะอาจจะช่วยทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถลดระยะเวลาในการเลี้ยงได้นะคะ
คราวนี้อยากจะสอบถามค่ะลักษณะพ่อแม่พันธุ์ที่ดีค่ะต้องมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ค่ะ อันดับแรกเลยปลากระพงขาวที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ควรมีอายุไม่น้อยกว่า 3 ปีนะคะ แล้วก็ การแยกเพศเนาะปลากระพงขาวเนี่ยจริงๆแล้วแยกเพศได้ค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ดูลักษณะภายนอกประกอบนะคะ โดยปลาเพศเมียเนี่ยส่วนใหญ่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วช่วงความลึกของลำตัวเนี่ยก็จะกว้างกว่าปลาตัวผู้ ซึ่งปกติปลาตัวผู้จะมีลักษณะที่เพรียวกว่าค่ะ แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคการตรวจดูนะคะ พัฒนาการของรังไข่โดยใช้ cannulation tube ค่ะ
ที่นี่มีวิธีการเลี้ยงปลากระพงยังไงคะเนี่ย
ก็สำหรับการเลี้ยงปลากระพงขาวนะคะ โดยทั่วไปก็จะมีรูปแบบการเลี้ยงอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือการเลี้ยงในบ่อดิน แล้วก็มีการเลี้ยงในกระชังนะคะ โดยนะคะขนาดปลาที่เหมาะสมในการปล่อย ลงเลี้ยงเนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ 4 นิ้วนะคะ โดยความหนาแน่นที่เราปล่อยเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยก็ควรอยู่ที่ประมาณ 3 ตัวต่อตารางเมตรนะคะส่วนสำหรับการเลี้ยงในกระชังเนี่ยก็ควรปล่อยในอัตราหนาแน่น 20 ตัวต่อตารางเมตรค่ะ โดยมีการให้อาหารวันละประมาณ 2 มื้อค่ะในช่วงเช้าแล้วก็ในช่วงเย็นค่ะที่มีระดับโปรตีนที่สูงนะคะเหมาะสมสำหรับการเลี้ยงปลาทะเลนะคะในระหว่างการเลี้ยงนะคะก็ควรมีการจัดการสภาพบ่อแล้วก็จัดการคุณภาพน้ำให้อยู่ ให้มีความเหมาะสมนะคะเพื่อ ทำให้ปลากระพงขาวสุขภาพดีค่ะ ตรงนี้จะทำให้เราไม่ต้องใช้สารเคมีหรือยารักษาโรคนะคะปลากระพงขาวของเราก็จะเป็นปลาอาหารที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคค่ะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเป็นการควบคุมระดับออกซิเจนที่ละลายในน้ำค่ะ เกษตรกร หรือผู้ที่สนใจการเลี้ยงเนี่ยควรจะควบคุมออกซิเจนเนี่ยให้สูงกว่า 4 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ซึ่ง นอกจากสายพันธุ์แล้วนะคะการดูแลในระหว่างเลี้ยงเนี่ยก็จะส่งผลให้เกษตรกรเนี่ย ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงค่ะได้ผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจ
อายุกี่เดือนคะเราถึงจะนำเขาไปขายได้
ก็ใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ 5-6 เดือนค่ะ
อืม
เพื่อให้ได้ขนาดประมาณ100
ไซ ส์ที่ขาย
กรัมถึง800 กรัมค่ะเป็นปลาจานนะคะ
ราคาค่ะ
ราคาเนี่ยขึ้นลงตามกลไกของตลาดค่ะ
ทีนี้อยากให้เล่าถึงแนวโน้มของตลาดของปลากระพงขาวอะค่ะว่ามีแนวโน้มในทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จากข้อมูลสถิติการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวนะคะประเทศไทยเนี่ยมีผลผลิตประมาณ 40,000 ตันต่อปีค่ะอีกทั้งยังมีการส่งออกลูกพันธุ์ไปจำหน่ายยังต่างประเทศกว่าปีละ10 ล้านตัวนะคะจะเห็นว่า ประเทศไทยเองเนี่ยยังมีความต้องการใช้ลูกพันธุ์นะคะในปริมาณที่สูงมากนะคะจากประเด็นนี้นะคะทางสถานีวิจัยประมงสมุทรสงครามเองนะคะจึงมุ่งเน้นที่จะปรับปรุงพันธุ์ปลากระพงขาวนะคะให้มีลักษณะการเจริญโตที่ดีนะคะมีความโตเร็วขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ส่งเสริมและสนับสนุนอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวของประเทศไทยให้มีโอกาสแข่งขัน ได้ดีต่อไปค่ะ
ถ้าเกษตรกรค่ะสนใจเกี่ยวกับลูกพันธุ์หรือว่าระบบการจัดการการเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบจะติดต่อที่ไหนอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะก็เกษตรกรนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมายังสถานีวิจัยประมงสมุทรสงครามได้เลยค่ะทางสถานีก็จะมีการ จำหน่ายลูกพันธุ์นะคะแล้วก็มี ให้คำแนะนำกับเกษตรกรได้ด้วยค่ะ สามารถติดต่อเข้ามายัง หมายเลขโทรศัพท์ 034 ค่ะ 756 624 ค่ะหรืออาจจะติดต่อมาทางเพจของสถานีวิจัยประมงสมุทรสงครามได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรศาสตร์นำไทยก็ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงการคัดเลือกพันธุ์ปลากระพงขาวค่ะและที่สำคัญค่ะระบบการจัดการบ่อก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนฤชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการเกษตรศาสตร์นำไทยของเราหมดเวลาลงอีกแล้วค่ะถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆของรายการเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ